ลำดับที่สามนายนันทศักดิ์ซุ้มกาแสงนะครับลำดับที่สี่นายอาริยะเลิศสงครามนะครับและลำดับที่ห้านายสรายุทธ
ตอนนี้พ่อกำลังจะขึ้นรับถ้วยรางวัลนะครับนี่ ได้อันดับที่หนึ่งนะครับ
ศูนย์ราชครับ รุ่นอายุห้าสิบถึงห้าสิบสี่ปี มินิมาราธอนครับ
นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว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 ค่ะ
เป็นเป็นมินิ
เดี๋ยวเอารุ่นต่อไปค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะโทษโทษ
รู้สึกว่าตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ
ลำดับที่หนึ่งนะครับนายหนู ใช่ไหม
เดี๋ยวฝ่ายประสานงานนะคะเดี๋ยวขอมอบเป็นรางวัลอื่นก่อนนะคะโทษโทษโทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
ลำดับที่สี่ อันนั้นเป็นรุ่น
อ่ะเดี๋ยวค่ะคุณพี่โทษค่ะรบกวนลงค่ะเดี๋ยวฝ่ายประสานงานเราจัดรางวัลค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยค่ะ
ห้าสิบ แป๊บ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 นึงครับ
ขอโทษด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะค่ะ
ครับครับครับครบนะครับของรุ่นนี้
เนื่องจากรายชื่อกับกับถ้วยรางวัลไม่ตรงกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก่อนนะคะค่ะค่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง
รบกวนนิดนึงถอยฉากด้านหลังก่อนก่อนก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะพี่ลำดับที่หนึ่งพี่ยืนหล่อๆไว้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงข้างล่างก่อน ค่ะเดี๋ยวว่า
อันนี้ตัง เปิดเปิดเปิดโลกแล้วเปิดขึ้นที่ดึงเลยเนาะ
เดี๋ยวได้เหมือนเดิมเนื่องจากรายชื่อมันยังสับสนคุณพี่คะ ขอความกรุณา
ขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะถอยลงอีกสักนิดหนึ่งคุณพี่ยืนฉากด้านหลังได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
โอเคนะครับ
ตัวอื่นก็จะได้ประสานเอ่อโทษค่ะรางวัลอื่นเออค่ะพี่รบกวนยืนเป็นแบ็คหลังๆหล่อๆไว้ให้
ได้คืนแล้วโลกยากเนาะ
โอเคนะครับ
ให้น้องๆชื่นใจมาจากจังหวัดไหนคะคุณพี่คะกาฬสินธุ์เอ็นดีค่ะคำม่วงจาก กาฬสินธุ์ป้าดงานหนาจัดมาอีกบ่ค่ะมาอีกเด้อมาเพราะว่าพิธีก่อนบ่ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ขออนุญาตหยุด
เอารุ่นอื่นก่อนค่ะ
ชื่อ
คลิปไว้ก่อนนะครับ
ชลาสลายครับลำดับที่สองนายวีรพัฒน์
ขึ้นเลยค่ะคุณพี่คะ